ช่วง Crispy and Healthy กรอบอร่อยได้สุขภาพจากโกกิ วันนี้โกกิชี้ช่องทางขายอาหารออนไลน์กับเมนู หนังไก่ทอด กรอบอร่อยทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี ใส่หนังไก่ลงในภาชนะที่มีน้ำเดือดเตรียมไว้ต้มจนสุกแล้วตักขึ้นพักไว้ ใส่แป้งประกอบอาหารตราโกกิลงในภาชนะ ตามด้วยเกลือป่นเสริมไอโอดีน พริกไทยป่น งาขาวคั่ว และซีอิ๊วขาว คนให้เข้ากัน ใส่หนังไก่ที่ต้มไว้คลุกเคล้าให้เข้ากัน นำหนังไก่ลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นเตรียมไว้ ใส่ใบเตย ทอดจนสุกเหลืองกรอบแล้วตักขึ้นพักให้สะเด็ดน้ำมัน จัดหนังไก่ทอด ใส่ภาชนะรับประทานคู่กับน้ำจิ้มไก่ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูหนังไก่ทอด ทำกินเองได้ทำขายออนไลน์ก็ดี